สวัสดีครับ ผมน้อย ST น้อยนะครับ ผู้สร้างเว็บไซต์ stmanage.net และเป็นสมาชิกหนึ่งในทีม Elite SSC ที่ใช้ระบบออนไลน์ในการสร้างธุรกิจเพื่อสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้าน สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการไดคัตหรือการตัดภาพส่วนเกินที่เราไม่ต้องการ ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop การไดคัตคืออะไร การไดคัตคือการตัดภาพเหล่านี้ครับที่เราไม่ต้องการให้อยู่ในภาพของเรา ตัดมันทิ้งไป ซึ่งจะได้แบบนี้ ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถนำไปใช้ในส่วนการ branding ตัวเองนำไปประกอบสื่อต่างๆได้นำไปประกอบเว็บไซต์ส่วนตัวของเพื่อนๆได้ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะต้องใช้โปรแกรมอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ TeamViewer เจ้าตัวโปรแกรม TeamViewer เนี่ย จะเป็นโปรแกรมในการรีโมทเข้าไปดูนะครับ เข้าไป คอยแก้ไขคอยช่วยเหลือเพื่อนๆที่ติดปัญหาต่างๆนะครับ ตัวที่ 2 เลยก็คือ Adobe Photoshop CS นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น CS2 CS3 CS4 CS5 นะครับ ก็ว่ากันไป และสุดท้ายคือโปรแกรมแตกไฟล์ ผมจะอัปโหลดโปรแกรมต่างๆขึ้นไปให้ด้วยนะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดไปใช้กัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจำเป็นจะต้อง zip ไฟล์ไว้เพื่อให้เป็นไฟล์ไฟล์เดียวนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการดาวน์โหลดผิดพลาด ซึ่งจะใช้โปรแกรม 2 ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น WinZip หรือ WinRAR นะครับ ในการแตกไฟล์นั้นๆ เพื่อทำการ setup โปรแกรมต่างๆ เราไปลงสนามจริงกันเลยครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับเราเปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วเราเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะใช้ในการไดคัต ซึ่งตอนนี้ผมเปิดโปรแกรมไว้แล้วล่ะนะครับ ทีนี้ผมจะนำรูปนี้ มาแทนรูปนี้ แล้วก็ทำการนำรูปนี้นะครับ ลากมาใส่เลยนะครับ แล้วเราค่อยมาลบออกทีหลัง เรามาดูกันนะครับ เราก็ลากมาใส่เลย เครื่องมือที่ใช้ในการลากนะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น move to นะครับเราก็ลากมาเลยปึ๊บ ใหญ่ไป ทีนี้ใหญ่ไปเราจะทำยังไงนะครับ เราจะต้องย่อภาพทั้งหมดให้เล็กลงก่อน สังเกตนะครับ นี่คือขอบเขตของรูปภาพ ทั้งหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นนะครับ เพื่อนๆให้มาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราติ๊กออกเนี่ยจะไม่เห็นละ จะเป็นขอบเขตนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาติ๊กตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะขยายขอบเขต เพื่อที่จะลดขนาดรูปภาพ แต่ทีนี้การลดขนาดรูปภาพเนี่ย เราจะลดยังไงไม่ให้เสียสัดส่วนนะครับ เราจะต้องกดชิปค้างไว้ แล้ว คลิกเมาส์ลากเลยครับ เห็นไหมครับ จะไม่เสียสัดส่วน แล้วเราก็ลากให้ตรงตำแหน่ง ก็ขยายขึ้นมาครับ ขนาดเริ่มใกล้เคียงกันแล้ว ทีนี้เรามาตัดกันเลยครับ เพื่อนๆย่อเสร็จแล้วนะให้กด Enter ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เจ้าโปรแกรมเนี่ยรู้ว่าเราต้องการจะใช้ขนาดนี้ เมื่อเพื่อนได้แล้วนะครับ ให้มาดูที่ Channel ทำไมต้องมาเลือก Channel การเลือก Channel นะครับ เป็นการดูว่าสีไหนที่ให้ภาพตัดกับภาพพื้นหลังมากที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เลือกพื้นที่นั้นๆ ในการลบทิ้งไปได้ง่ายขึ้น ผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมเลือกเป็นบูแล้วกัน ทีนี้เราจะใช้เครื่องมืออะไรนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับ Selection Tool ให้เพื่อนคลิกขวาเลยครับ แล้วเลือก Quick Selection Tool เจ้าตัวนี้ดียังไง จริงๆมีหลายเครื่องมือนะครับที่สามารถใช้ได้นะครับ เครื่องมือนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราแล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดนะครับ เห็นไหมครับ สามารถเลือกได้ เมื่อเราเลือกแล้วเรากดปุ่ม delete ไปเลย เช่นกันนะครับ ในตัว select tool มีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือกตามขนาด เลือกตามเป็นเส้นตรง แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ จะมีในส่วนของปุ่มไว้คอยจับส่วนเว้าส่วนโค้งนั่นเอง แต่วันนี้ที่ผมจะใช้นะครับก็คือตัวนี้ครับ คลิกขวาเลยครับ แล้วเลือก Quick Selection Tool แล้วเราก็คลิกลากส่วนไหนเห็นไหมครับ มันจะสะดวกก็คือมันจะมองหาพื้นผิวที่มีสีเดียวกัน ในส่วนของการแยก Channel สีเนี่ยมีความจำเป็นในระดับหนึ่ง มันจะช่วยให้เราเห็นความเปรียบต่างของสีหรือว่า contrast นั่นเองนะครับทำให้เนี่ยโปรแกรมเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับเราไปดูกัน ทีนี้การที่เราจะใช้คีย์ลัดในการขยายรูปภาพให้ใช้ Ctrl แล้วบวกนะครับเราก็จะได้ภาพใหญ่ขึ้นมานะครับ เราก็มาดูเลยเราก็มาคลิกลากปุ๊บ เห็นไหมครับ คลิกลากส่วนที่เราต้องการจะใช้ เห็นไหมครับ จะสะดวก คลิกลากคลิกลากปุ๊บ ทีนี้ ส่วนเกินที่มันเกินเข้ามาเนี่ยเราจะทำยังไง ให้เพื่อนๆกด alternate ก่อนนะครับ ให้เป็นเครื่องหมายลบ เห็นไหมครับ เป็นเครื่องหมายลบ บวก ลบ กด alternate ให้เป็นเครื่องหมายลบก่อน แล้วคลิกส่วนที่มันเกินเข้ามานะครับ ครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็ลบพื้นที่นั้นได้เลยโดยกดปุ่ม delete เลยครับ เห็นไหมครับ ส่วนนี้ พื้นหลังที่เราไม่ต้องการนะครับหายไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้ยังมีส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการจัดการกันบ้างนะครับก่อนอื่นเราต้องยกเลิกการ select ก่อนโดยการกด Ctrl D นะครับก็จะไม่มี select ละนะครับ แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าส่วนไหนมันเกินบ้าง ทริคง่ายๆครับผมจะใช้การใส่ขอบให้กับรูป นะวิธีการใส่ขอบใส่ยังไง คลิกที่รูปคลิกที่ layer ที่ต้องการใส่นะครับแล้วก็คลิกที่ นี่ครับแล้วเลือก stroke เลือกให้สีชัดๆเลยจะได้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ นะครับและนี่คือส่วนที่ยังมีรูปภาพยังมี สีพื้นหลังอยู่นะครับเราใช้อย่างลบๆครับ Eraser Tool นะครับ แล้วก็มาขยายหัวแปรงก็ขยายหัวแปรงนะครับกดที่แป้น คีย์บอร์ดที่บอใบไม้กับลอลิงนะครับบอใบไม้เนี่ยจะเป็นการย่อขนาดหัวแปรงนะครับส่วนลอลิงเนี่ยจะเป็นการขยายหัวแปรงนะครับเราก็มาเลือกลบได้เลย ลบไปเลย เมื่อเราลบแล้วนะครับเราก็เอากรอบที่เป็นสีแดงออก โดยดับเบิลคลิกที่ฟังก์ชันนี้เลยครับ แล้วเลือกเครื่องหมายถูกหน้า stroke ออกแล้วกดโอเค ครับเท่านี้ก็ได้แล้วครับการ die cut แบบง่ายๆนะครับแต่ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะใช้ในระดับไหน นะครับ ผมจะใช้แค่ ตรงนี้นะครับให้เป็นส่วนเว้าของเก้าอี้นะครับโอเคผมก็ตัดออก ผมจะเลือกส่วนที่ใช้ก่อนนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมทำงานอยู่ใน layer นี้นะครับ ผมเลือกส่วนที่ต้องการใช้ แล้วทำการ invert invert คือการเลือกกลับด้าน นะครับ อย่างเช่นผมเลือกที่ต้องการจะใช้และ invert คือการไปเลือกในสิ่งที่ไม่ต้องการใช้แล้วเรากดปุ่ม delete เลยครับ เห็นไหมครับส่วนล่างนี้จะหายไปแล้ว นะครับกด Ctrl D เลยครับเพื่อที่จะยกเลิกการ select เห็นไหมครับตอนนี้ผมก็ได้รูปที่จะนำมาใช้ในการ branding ตัวเองแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับจะ มีรอยอยู่บ้างนะครับรอยค่อนข้างคมนะครับผมขอปิด layer ภาพล่างไปก่อนนะครับโอเคเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีรอยอยู่เพราะฉะนั้นผมจะใช้ เครื่องมือตัวนี้ครับหยดน้ำผมเรียกหยดน้ำหรือว่า Blur Tool นั่นเอง นะครับ Blur Tool เนี่ยจะเป็นการ blur out นะครับ blur out ในส่วนที่มันค่อนข้างคม นะครับให้จางออกไป นะครับเห็นไหมครับ นะครับ จะเริ่มจางออกไป นะครับจากที่เป็นเหลี่ยมหยักๆเนี่ยจะเริ่มจางออกไป เสร็จแล้วนะครับ การไดคัตแบบง่ายๆนะครับตอนนี้ผมก็ได้รูปในการ branding ตัวเองแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้ภาพสวยๆในการ branding ตัวเองกันแล้วนะครับและพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับสำหรับวันนี้ ST น้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ